คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตรมาครบสองตัวล่าง เอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับสถิตินั้นเดินยาวมา สิบแปด งวดนะครับ สิบแปด งวด สิบเก้า งวดนะครับ หลุดไปหนึ่งงวดนะครับ คืองวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็หลุดไปหนึ่งงวด สูตรนี้ซึ่งเป็นสูตรที่ท่านผู้ชม ได้เห็นไปแล้วนะครับ เพราะว่าลุงเนียงได้ลงให้ไป นะครับ ซึ่งมันก็หลุดนะครับ งวดนี้งวดที่ผ่านมานะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้ลุงเนียงคิดว่า ไม่น่าพลาดนะครับ งวดนี้ เพราะงวดที่ผ่านมาหลุดแล้วนะครับ งวดนี้มันจะต้องเข้านะครับ ถ้าหลุดอีกเป็นงวดที่สอง เราก็ต้องทิ้งนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็หาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ มาดูวิธีการคำนวณก็ง่ายๆนะครับ ก็ใช้หลักร้อยนะครับ สามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วย หมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวก หลักร้อยหมุนครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สาม หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เอาผลลัพธ์มา บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งและก็บวกสองนะครับ ก็จะได้ตัวเลข หกตัว มาสองตัวนะครับ ได้ตัวเลขหกตัวมาสองตัวนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ไปคำนวณดู เอากันเองก็แล้วกันว่ามันตรงกันไหมกับตัวเลขที่ลุงเนียงได้ลงให้ท่านผู้ชมนี่นะครับ อ่ะนะครับ งวดแรกนะครับผลการคำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก แปด นะครับออก หก หนึ่ง นะครับก็มาทั้งหนึ่งและก็หกนะครับครบทั้งสองตัว งวดต่อมาได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก แปด อีกนะครับ สองตัวล่างออก สอง หนึ่ง นะครับก็มาทั้งเลขหนึ่งและก็เลขสองนะครับครบทั้งสองตัวนะครับ งวดต่อมาได้ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับออก ห้า หนึ่ง นะครับก็มาทั้งหนึ่งและก็ห้านะครับครบทั้งสองตัว งวดต่อมาได้ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า นะครับออก สอง สาม นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งสองและก็สาม งวดต่อมานะครับได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด นะครับออก ห้า หนึ่ง นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งหนึ่งและก็ห้า งวดต่อมาได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก แปด นะครับออก ห้า ศูนย์ นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งห้าและก็ศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ สาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง นะครับ ออก ห้า สี่ นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งสี่และก็ห้า งวดต่อมานะครับ ได้ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า นะครับออก สาม สอง นะครับ ก็มาครบทั้งสองตัวก็คือทั้งสองทั้งสามนะครับ งวดต่อมาได้ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า นะครับออก สาม หก นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งสามแล้วก็หก งวดต่อมานะครับ ได้ สาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง นะครับออก แปด ห้า นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งห้าแล้วก็แปด งวดต่อมาได้ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ หก นะครับออก ศูนย์ หก นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งหกแล้วก็ศูนย์ งวดต่อมานะครับ ได้ เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ห้า นะครับออก แปด เจ็ด นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับก็คือทั้งเจ็ดและก็แปดนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้ สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ นะครับออก สอง ศูนย์ นะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับ ทั้งศูนย์และก็สอง งวดต่อมาได้ ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม นะครับออกศูนย์หกนะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งหกแล้วก็ศูนย์ งวดต่อมา ได้เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดนะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็ มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งเก้าแล้วก็หนึ่ง งวดต่อมา ได้ศูนย์หนึ่งสองห้าหกแปดนะครับออกสองหกนะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับทั้งสองแล้วก็หก งวดต่อมานะครับได้สี่ห้าหก เก้าศูนย์สองนะครับออกห้าศูนย์นะครับ ก็มาครบทั้งสองตัวทั้งห้าแล้วก็ศูนย์นะครับงวดต่อมา ซึ่งเป็นงวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็ได้เจ็ดแปดเก้าสองสามห้านะครับออกอะไรครับออกข้างล่างก็คือ หกสามนะครับ หกสาม ก็ มาตัวเดียวนะครับก็คือสาม งวดนี้ ก็กลายเป็นหลุดนะครับก็เป็นหลุดงวดแรกนะครับ งวดแรกเลยนะครับในจำนวน สิบเก้างวดนะครับสิบเก้างวดหลุดไปหนึ่งงวด งวดนี้ถือว่า หลุดนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับงวดนี้หลุดแล้วเอองวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้ต้องมานะครับถ้าไม่มา สูตรนี้ต้องโละทิ้งนะครับหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ อ่ะมาบวกกันดูนะครับ มาบวกดูกันเลยนะครับ หกบวกสองก็เป็นแปด แปดบวกสองก็เป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับผลลัพธ์ก็ได้เก้านะครับ เก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ อ่ะ นี่คืองวดประจำวันที่ หนึ่ง เดือน กันยา สองห้าหกแปดนะครับ ก็ รอลุ้นกันนะครับ หกตัวนี้ ต้องมาสองตัวนะครับ ต้องมาสองตัว อ่ะลืมเลื่อนไปขออภัยนะครับ อืมนะครับ นี่นะครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับนี่คือ หกตัวมาสองตัว ล่างนะครับมาครบ สองตัวล่างนั่นเองเองนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสิบเก้างวดหลุดงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับงวดนี้ น่าสนใจน่าติดตามนะครับ เอาละครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบคู่ไหนก็จับไปนะครับ อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ